สวัสดีครับ ผมไมค์ธาดานะครับ ก็วันนี้นะครับ กลับมาดูเรื่องของ เจ็ด เรื่องพื้นฐานนะครับ ที่ทุกคนควรรู้นะครับ ก็ใน เจ็ด เรื่องนี้นะครับ ก็จะมีตามในหัวข้อในหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็คือมีตั้งแต่เพจนะครับ บล็อกนะครับ เรื่องของการทำ Navigation Bar นะครับ แล้วก็ตัวของ Breadcrumb นะครับว่าคืออะไรนะครับ การ Move Block นะครับ การ Link Page นะครับ การ Search นะครับ แล้วก็การลบข้อมูลนะครับ แล้วก็การกู้กลับนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหัวข้อแรกกันเลยนะครับ พอเราเข้ามาในหน้าเพจนะครับ เราสามารถสร้างเพจได้สองแบบนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าแบบแรกก็คือเราสามารถสร้างเป็นเพจเปล่าๆนะครับ คล้ายๆที่เป็น Microsoft Word ได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะสร้างเพจแบบเป็น Database ได้นะครับ ซึ่งใน Notion เองอะครับ จะมี Database เนี่ยทั้งหมด หก แบบนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวของ Database กันนะครับ ตัว Database ตัวแรกนะครับ ที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือเป็นเรื่องของ Table นะครับ Table เนี่ยครับ ถ้าเรากดเข้าไปอะครับ อ่ะ มันจะขึ้นหน้าว่าเป็น view ของ Database ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอา Database ที่เคยสร้างไว้แล้วมา มาแสดงผลที่นี่ก็ได้นะครับ หรือเราจะสร้างตัว Database ใหม่ก็ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมจะกด New Database ตรงนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Database เองเนี่ยครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับเวลาเราทำในพวก Google Sheet นะครับ หรือ Excel นะครับ ก็คือจะมีลักษณะเป็นเป็น field หรือคอลัมน์นะครับ แล้วก็เป็น row แบบนี้นะครับ โอเค เราสามารถที่จะใส่ข้อมูลลงไปนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้จะเป็น item หนึ่งนะครับ item สอง item สามนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ก็คือตัว A เนี่ย ตัวนี้นะครับ จะเป็น A เล็กกับ A ใหญ่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น field ที่ที่ type เนี่ย เป็น title นะครับ อ่า เป็นยังไงนะครับ สมมติว่าถ้าเรากดนะครับ ไปที่ field ของ title ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาดูว่า อ่า สมมติว่าเราจะผมจะกด item ที่สองนะครับ title เนี่ย มันก็คือ title ของ page นั่นเองนะครับ ข้อดีของ Notion ก็คือว่าเวลาเราพูดถึง database อะครับ ในหนึ่ง record ของ database อะครับ มันจะประกอบไปด้วยเพจหลายๆเพจเนี่ย อยู่ในอยู่ใน database นะครับ ดังนั้นเนี่ย พอเรากดเข้ามาใน item หนึ่ง item ใด item หนึ่งของในใน database นะครับ มันจะเปิดเพจอันหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งเพจตัวนี้ก็จะมี title ตามอ่า ชื่อของ row ที่เรากรอกไว้ตะกี้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็สามารถกำหนด property ต่างๆได้นะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะใส่คอนเทนต์ต่างๆได้ด้วยแบบนี้นะครับ อ่า โอเค ต่อไปนะครับ พอเราสร้าง database ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่า ถ้าเป็น Table นะครับ มันจะสร้าง field หนึ่งนะครับ ที่เป็น tag นะครับ field tag เนี่ย ถ้าเรามาดู property type เนี่ยครับ มันจะเป็น multi select นะครับ multi select เนี่ย เราสามารถที่จะใส่เช่นเป็น cat นะครับ อ่า แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะใส่เป็น dog นะครับ หรืออันที่สามเนี่ย ผมจะใส่เป็น cat นะครับ แล้วก็ทั้ง dog ได้นะครับ multi select เนี่ย เราสามารถที่จะใส่ information เข้าไปได้หลาย field นะครับ แล้วเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากเลือก field ไหนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นภาพรวมคร่าวๆของการทำ database นะครับ สิ่งที่ผมชอบมากเลยในในเรื่องของ Notion Database เลยเนี่ย ก็คือมันเนี่ยไม่ใช่แค่เราเนี่ยเก็บข้อมูลเป็น field ในแต่ละ row ได้เหมือนใน Excel หรือ Google Sheet นะครับ แต่มันสามารถที่จะเก็บข้อมูลอะไรก็ตามก็ได้นะครับ ที่อยู่ในเพจย่อยของมันอีกทีนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะมี demo ให้ดูนะครับ จบไปแล้วนะครับกับเรื่องเพจนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูคอนเซปต์ต่อไปนะครับ คือเรื่องของ Block นะครับ ใน Notion นะครับ เราจะมีเรื่องของ Block นะครับ Block คืออะไรนะครับ ถ้าเราใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Microsoft Word เองนะครับ หรือว่า Google Doc เองนะครับ เราอาจจะไม่ต้องสนใจคำนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าลักษณะของมันเนี่ย มันจะ process โดยเป็นบรรทัดไปนะครับ แต่ว่าใน Notion เองเนี่ย จะไม่ได้ process เป็นบรรทัดแบบนั้นนะครับ มันจะมองว่า component ทุกอย่างใน Notion เนี่ย คือบล็อกหมดเลยนะครับ แล้วในหนึ่งเพจนะครับ ในหนึ่งเพจนะครับ จะประกอบไปด้วยบล็อกหลายๆบล็อกต่อต่อกันนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ สมมติว่าผมจะพิมพ์ตัว cat นะครับอ่ะ dog นะครับ animal นะครับอ่ะสมมติถ้าเกิดผมลองสังเกตนะครับ วิธีการสังเกตว่าบล็อกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ให้ให้เราลองคลุมนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด สี่ บล็อกนะครับ บล็อกแรกมี cat บล็อกที่สองเนี่ยมี dog บล็อกที่สามเนี่ยมี animal นะครับ บล็อกที่สี่เนี่ยเป็นบล็อกว่างอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไม่มีบล็อกอะไร นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใส่บล็อกชนิดอื่นๆลงไปก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นคำสั่งที่เราสามารถใส่บล็อกชนิดอื่นเข้าไปก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่น ตัวเราสามารถใส่ to do list เข้าไปได้นะครับ อาจจะ enter นะครับ หรือเราอาจจะใส่ตัวของ call out อย่างนี้นะครับ เลือกอันนี้ อ่า เป็นต้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราถ้าเราคุมนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีบล็อกแบบนี้เรียงต่อกันนะครับ ทีนี้บล็อกโดย default นะครับ Notion เนี่ยจะเรียงบล็อกเป็นแนวตั้งนะครับ เป็นแนวตั้ง แต่ว่าเราสามารถที่จะทำให้บล็อกของ Notion เนี่ยเรียงเป็นแนวนอนได้นะครับ หรือเราสามารถที่จะจัดเป็นแนวนอนได้นะครับ โดยการที่เราเลือกอ่าตรงที่ไอคอนนะครับที่อยู่ตรงหน้าแต่ละบล็อกนะครับ สมมติว่าผมอยากย้าย test เนี่ยไปอยู่ฝั่งขวานะครับของ cat นะครับ ผมก็แค่ลาก หก จุดตรงนี้นะครับไปนะครับ แล้วก็สังเกตตัวขีดสีฟ้าเป็นแนวตั้งนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเราสามารถที่จะอยู่ตรงไหนก็ได้เห็นไหมครับ จะอยู่หลังตัว call out ตรงนี้ก็ได้ หรือจะอยู่หลังตัว animal ก็ได้ จะอยู่หลัง dog ก็ได้ จะอยู่หลัง cat ก็ได้นะครับ อ่ะผมไว้ตรงนี้ก่อนปุ๊บ ถ้าเราคุมอีกครั้งนะครับ เราจะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยครับ test เนี่ยจะอยู่เป็นสองคอลัมน์นะครับกับ cat ละ เห็นไหมครับ ตัวตัว checklist ตัวนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากทำเป็นสองคอลัมน์จริงๆนะครับ เหมือนที่เคย demo ไปรอบที่แล้วนะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเลื่อนให้ตัว dog กับ animal เนี่ยอยู่ภายใต้คอลัมน์เดียวกันกับ cat ได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลอง move ไปนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเรา move move dog กับ animal นะครับ มันก็จะเป็นเส้นยาวๆ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเรา move ไปใต้ cat นะครับ มันจะเป็นเส้นเล็กนะครับ โอเคแบบนี้ ถ้าเราคลุมใหม่นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ครับ บล็อกของเราเนี่ย cat dog animal เนี่ยครับ จะเป็นหนึ่งคอลัมน์นะครับ แล้วก็ test ตัวนี้จะแยกอีกหนึ่งคอลัมน์เลย ตัวเนี้ยจะอยู่ในคอลัมน์เดียวกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือในบล็อกนะครับเราสามารถที่จะ เลือกนะครับสังเกตพฤติกรรมของบล็อกได้นะครับโดยการใช้ select all นะครับ ในการ select all เนี่ย ถ้าเรา select all ใน Microsoft Word นะครับมันจะเลือก คลุมทั้ง เอกสารเลยใช่ไหมครับแต่ว่าใน Notion เนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับใน Notion เนี่ย การ select all ของ Notion เนี่ยจะเป็นการเลือกทั้งบล็อก นะครับ สมมติว่าผมมีข้อความพารากราฟอันหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะแล้ว สมมติว่า ผมจะเลือกนะครับ คลุมทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดผมกด Ctrl A นะครับถ้าเป็น Mac ก็จะเป็น Command A นะครับ มันก็จะคลุมทั้งหมดแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตเนี่ยก็คือว่าการที่เรากด Ctrl A เนี่ย มันจะเป็นการคลุมทั้งบล็อกครับ แต่ถ้าเราอยากจะ คลุมทั้งเอกสารนะครับหรือทั้งเพจนะครับ ให้เรากด Ctrl A ย้ำรอบที่สองนะครับ มันจะเป็นการเลือกทั้งเอกสารแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะ อ่า copy หรือเราจะคัดอะไรไปไปบ้างนะครับก็แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ต่อไปนะครับก็ Notion นะครับสามารถที่จะเลือกบางส่วนของบล็อกได้นะครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าผมมี อ่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งบล็อกนะครับ <coughs> หนึ่ง paragraph ตัวนี้เนี่ยครับจะเป็นหนึ่งบล็อก สมมุติว่าผมแยกตัว paragraph ตัวนี้นะครับเป็นสองบล็อกแบบนี้นะครับ แล้ว ผมสามารถที่จะเลือก Copy นะครับบางส่วนของบล็อกนะครับแบบนี้นะครับ แล้ว Copy มา แล้วก็มาวางข้างล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นสองบล็อกนะครับแต่ว่าจะเป็นสองบล็อกที่ เอาส่วนหนึ่งของบล็อกแรกนะครับมาแล้วก็เอาอีกส่วนหนึ่งของบล็อกแรกบล็อกหลังมานะครับซึ่งอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Notion นะครับที่เพิ่งทำได้ นะครับ ครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือบล็อกเนี่ยสามารถ move ได้นะครับ ถ้าเราใช้งานพวก ตระกูล Microsoft Word นะครับหรือว่า Google Doc เองนะครับ เวลาเราจะเลื่อนข้อความนะครับเราจะต้องกด เลือกแล้วกดคัดใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องไปวาง ตำแหน่งที่เราต้องการใช่ไหมครับแต่ว่าใน Notion เองเนี่ยครับเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะครับเราสามารถเลือก ที่ หัวข้อนี้ได้เลยนะครับก็คือหกจุดตรงนี้นะครับเลือกไปได้เลยว่า เราจะ ย้ายมันไปอยู่ที่ไหนนะครับย้ายไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ นะครับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ หรือนะครับอีกอันนึงนะครับที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ Notion เนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความพิเศษของ Notion เลยนะครับ ก็คือว่าใน Notion เองเนี่ยครับ Block หนึ่ง Block เนี่ย เมื่อเราสร้างมาแล้วนะครับ เราไม่ต้องกังวลว่าเราเนี่ยสร้างมาแล้วเราจะสร้างฟรีนะครับ เพราะว่า Block ทุก Block ของ Notion เนี่ยสามารถที่จะ transform ตัวเองได้ครับ เพราะว่า transform ก็คือเปลี่ยนรูปร่างนะครับ ให้เป็น Block ชนิดอื่นได้นะครับ วิธีการทำก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็คือกดตัวตัวนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ตัว หก จุดนะครับ แล้วเราก็ไปที่ turn into นะครับ ก็คือมันจะเป็นการเปลี่ยนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัว text ธรรมดานะครับ ให้กลายเป็น heading ได้แบบนี้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนจากตัว heading นะครับ ให้กลายเป็น to list ก็ได้แบบนี้นะครับ หรือเราสามารถที่จะเปลี่ยนเนี่ยครับตามนี้เลยอ่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นเพจก็ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะกดเข้าไปได้เป็นเพจย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปเรื่องถัดไปนะครับ ผมก็สิ่งหนึ่งที่ชอบอีกอันหนึ่งของ Notion นะครับ ก็คือเรื่องของ Notion เนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่า format จะพังนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดเราใช้งานพวกตระกูล Microsoft Word นะครับ หรือว่า Google Doc เองนะเวลาเรา Copy ข้อความมาจากเว็บไซต์อะไรใช่ไหมครับ มันจะติดพวกสไตล์มาหรือว่าพวกการตกแต่งมาติดมาด้วยครับ เราต้องมาจัดใหม่ใช่ไหมครับ แต่ Notion เนี่ยมันจะไม่ได้ยุ่งกับการตกแต่งของคนอื่นนะครับ Notion จะมีวิธีการตกแต่งเป็นของตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดเวลาเราเอาเอกสารมาวางไว้ Notion แล้วครับ มันจะเป็นรูปแบบเดิมนะครับ template แบบเดิม แล้วก็ format มันจะไม่เพี้ยนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ก็เดี๋ยวไปเรื่องต่อไปเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ Navigation Bar แล้วก็ Breadcrumb นะครับ อ่าโอเค คืออะไรนะครับ Navigation Bar เนี่ยก็คือแถบทางซ้ายมือนะครับสีเทาๆตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะอ่ามันเรียกว่า Sidebar นะครับอาจอาจจะอาจจะเราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ เพื่อปิดมันได้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับนะครับ แล้วก็ในใน sidebar ตัวนี้นะครับ หรือ Navigation Bar ตัวนี้นะครับอ่ามันจะแสดงเพจนะครับ ทุกเพจนะครับที่อยู่ในของ Workspace เรานะครับ แล้วเราสามารถที่จะกด สมมติว่าเราอยากรู้ว่าในเพจตะกี้นะครับ ที่ผมกำลังพูดถึงเรื่อง เจ็ด เรื่องพื้นฐานใช่ไหมผมก็กดลูกศรลงมานะครับ ผมก็จะดูได้ว่าในเพจเนี่ยครับ มีเพจย่อยอะไรบ้างนะครับ ก็คือ sub page นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าจะไปที่เพจไหนนะครับ ยกตัวอย่างผมอาจจะกระโดดไปที่หน้าเพจตะกี้นะครับ ที่เป็น Database ตะกี้นะครับ หรือว่าจะกระโดดไปที่ตัว Block แบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ Breadcrumb นะครับ ตัว Breadcrumb นะครับคืออะไรนะครับ คือเมนูข้างบนนะครับ มันคือการบอกว่า ตอนนี้เพจปัจจุบันเราเนี่ยครับอยู่ภายใต้เพจอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เหมือนตอนนี้นะครับ ตัว page name ตัวนี้นะครับ อยู่ภายใต้ตัว เจ็ด เรื่องพื้นฐานนะครับ สมมติถ้าเกิดผมกดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะกลับไปข้างบนนะครับ หรือสมมติว่าถ้าเกิดผมสร้างเพจย่อยขึ้นมานะครับ sub page นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ มันก็จะเป็น hierarchy เป็น sub page นะครับ ก็คือปัจจุบัน แล้วก็ sub page เนี่ยจะอยู่ภายใต้ navigation นะครับ แล้วก็ตัว navigation เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้เจ็ดเรื่องพื้นฐานนะครับ เราก็จะสามารถที่จะมีตัว sub page นะครับ ซ้อนลงไปนะครับ ได้อีกนะครับ เห็นไหมครับ test จะอยู่ใน sub page นะครับ จะอยู่ในจุดๆๆตรงนี้ก็กดดูได้ว่าอะไรนะครับ แล้วก็จะมีสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเรามองคิดง่ายๆนะครับ ตัวเพจเนี่ยก็อาจจะเปรียบเสมือนโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ก็คือเราเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราสามารถย้อนกลับได้นะครับ แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการ move block นะครับ แล้วก็การ link block นะครับ การ move block แล้วก็การ link block นะครับ ก็คือนะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าผมมี heading อันหนึ่งนะครับ ที่เป็นบอกว่า title of work นะครับ ทีนี้ผมบอกว่าผมอยากจะลิงก์ไปยังตัวบล็อกนี้นะครับ ผมสามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้นะครับ สมมติผมลอง enter ลงมายาวๆนะครับ แล้วก็คลิก here to link block นะครับ ผมสามารถที่จะกดเลือกคลุมนะครับ แล้วก็ไปที่ลิงก์นะครับ ซึ่งลิงก์ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะ copy ลิงก์อะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นลิงก์ข้างนอกนะครับ เว็บไซต์ปกติ หรือจะเป็นลิงก์ภายใน Notion ก็ได้นะครับ การ link block นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะลิงก์ไปยังตัวบล็อกตัวนี้ได้นะครับ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าผมเอาลิงก์ตัวนี้มาครับกดที่ หก จุดนะครับ แล้วไปที่ copy link to block ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็มาใส่ในตรงนี้นะครับ ในลิงก์นะครับเนี่ยครับ แล้วเราก็กดวางนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะบอกว่า link to block นะครับ แล้วพอเรากดคลิกตรงนี้นะครับ มันจะวิ่งไปที่บล็อกตัวนั้นทันทีเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการที่ผมลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ บล็อกตัวนี้นะครับที่ถูกลิงก์นะครับ เวลาสมมติว่าถ้าเกิดเรา transform ไปเป็นชนิดอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรา transform ไปเป็นเพจนะครับ ถ้าเรากดลิงก์นะครับ ลิงก์มันก็จะทำงานได้อยู่นะครับ ก็เป็นอันหนึ่งของ Notion ที่พิเศษมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือผมจะ move เรื่องของการ move block นะครับ การ move block นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ move ภายใต้ในเพจเดียวกันแบบนี้นะครับ หรือเราจะ move ผ่าน Sidebar นะครับ หรือ Navigation Bar ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมจะเลื่อนตัว Title of Work นะครับ ไปอยู่ใน เจ็ด เรื่องพื้นฐานนะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ภายใต้ เจ็ด เรื่องพื้นฐานตรงนี้ หรือเราเรากดตูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ Breadcrumb นะครับ สมมติว่าผมมี subpage ย่อยนะครับ เป็น description นะครับเราสามารถลากมาอยู่ที่ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะลากกลับไปที่ตัว move block ก็ได้นะครับ ก็จะไปที่ตัวนี้ move block นะครับ หรือนะครับ เราสามารถที่จะกด หก จุดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกไปที่ move to นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อเพจที่เราอยากจะย้ายไปได้นะครับอ่ะสมมติว่าผมจะย้ายตัว description นะครับ ไปเพจ test นะครับ ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ ปุ่ม test ไว้ปุ๊บนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ หรือเราสามารถที่จะกดค้นหาชื่อเพจตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการลิงก์เพจนะครับ การลิงก์เพจเนี่ยเราสามารถที่จะลิงก์เพจได้สองแบบนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราบอกว่าเราอยากจะเอาตัวเอาลิงก์ไปที่ตัว navigation bar ตัวตะกี้นะครับ เราสามารถที่จะกด slash นะครับ แล้วก็หาบล็อกนะครับที่ชื่อว่า link to page นะครับ หาไม่เจอนะครับ กด search ก็ได้นะครับ มันจะมี link to page นะครับ แล้วเราก็กด search ชื่อเพจที่เราอยากได้นะครับ ตัวนี้นะครับ navigation bar and breadcrumb ตัวนี้นะครับเนี่ยพอเรากดมาแบบแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมีลิงก์ที่ลิงก์ไปยังเพจตัวนี้ได้นะครับอ่ะลองกดดูนะครับปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ใน Notion เองนะครับ ก็จะบอก backlink นะครับ ก็คือบอกว่าในเพจตัวนี้ครับ ถูกลิงก์โดยเพจหน้าไหนบ้างนะครับ เราทำให้เราสามารถรู้ได้ว่าเพจนี้ครับ ถูกลิงก์มันยังไงได้บ้างเนาะก็เป็นประโยชน์อันนึงที่ดีมากๆเลยนะครับ ในการจัดการข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลิงก์เพจแบบ inline นะ ถ้าเราสังเกตนะครับว่าตรงนี้ครับมันจะเป็นแบบเต็ม Block เลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นติดนั้นดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถใส่ข้อความอะไรหลังตรงนี้ได้เลยถ้าเรากดปุ๊บมันจะเป็นการลิงก์แทน แต่ถ้าเราอยากจะลิงก์แบบ inline นะครับ ให้เรากด add นะครับ ให้เราใส่ชื่อเพจลงไปนะครับ ตัวนี้ link to page แบบนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตเนี่ย เวลาเราชี้ไปที่ตัว Navigation Bar ตัวนี้นะครับ มันจะเต็มเลยเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้จะจะเป็นแค่ตรงนี้เลยนะครับ แค่แบบขนาดของมันนะครับ แล้วก็ผมก็สามารถใส่ข้อความเพิ่มเติมได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็การลิงก์เพจอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของแถมนะ ก็คือว่าสมมติว่าเราบอกเราเราจำเรา search ไม่เจอนะครับ หรือเราจำชื่อเพจไม่ได้นะครับ ให้เราไปที่เพจที่เราอยากจะลิงก์นะครับ ยกตัวอย่างสมมติว่าผมบอกว่าผมจะไปหน้าหน้าเพจ number one ตัวนี้นะครับเป็นหน้า Block อ่าเป็นหน้าเพจนะครับ แล้วเราก็ไปกดจุดตรงนี้นะครับ สามจุดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด copy link ตรงนี้นะครับ หรือเราสามารถที่จะกดปุ่ม สาม จุดตรงมุมขวาบนนะครับ แล้วก็เลือกตรง copy link ตรงนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็กลับไปหน้าตะกี้ ถ้าเราวางเนี่ย มันจะมันจะบอกว่าเราจะวางแบบไหนนะครับ จะวางแบบ dismiss ก็คือหมายถึงว่าวางลิงก์แบบนี้เลยไหม หรือว่าจะสร้างลิงก์ไปยัง view ของ database นะครับ ก็คือตะกี้หน้าเพจเป็น database อยู่ใช่ไหมครับ ก็จะสร้างเป็น view ของ database ก็ได้ หรือจะ mention page mention page ก็จะเป็นแบบอันบนนะครับเดี๋ยวลองลิงก์ไปยัง database ดูนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะสร้าง view ของ database ใหม่นะครับ เราเราก็สามารถที่จะสามารถที่จะ organize database นะครับ เดียวกันนะครับ ที่คนละหน้าต่างได้นะครับ แบบนี้ โอเค หรือนะครับ เราอาจจะแค่ต้องการแค่ลิงก์ไปยังหน้านั้นนะครับ เราแค่ mention page เข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเพิ่ม move ไปหน้านี้ได้นะครับ ต่อไปนะครับการ search นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าผมอยากจะรู้ว่า ข้อความนะครับหรือข้อมูลที่ผมมีอยู่ใน Notion นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ให้ผมกด ตัวนี้นะครับ Quick Find นะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์นะครับ สมมติว่าผมบอกว่าเป็น navigation นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปได้เลย นะครับ หรือว่าเราสามารถกด Ctrl P นะครับ ถ้าใน Mac ก็จะเป็น Command P นะครับ ก็สามารถค้นหาได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็น เรื่อง Search แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ เจ็ด เรื่องพื้นฐานนะครับ ก็คือ เป็นเรื่องของการลบนะครับ แล้วการ recovery นะครับ เวลาเราลบอะไรก็ตามใน Notion นะครับ สมมติว่าผมมี เพจมานะครับ เป็น test page นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดผมลบไปนะครับ ผมกด delete ไปนะครับ มันยังคงอยู่นะครับ ให้เราไปดูที่ trash นะครับ มันจะบอกว่าเนี่ยเพจเนี่ยเพิ่งลบไปเนี่ยคืออะไรนะครับ เราสามารถกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อกด restore มาได้ ถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้มันก็จะลบถาวรนะครับ ก็ไปกดปุ่มนี้นะครับ restore มา มันก็จะกลับมานะครับ หน้านี้ นะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด เรื่องพื้นฐานที่ทุกคนควรรู้นะครับ ก็จริงๆเนี่ยยังมีเทคนิคอีกมากเลยนะครับใน Notion เนี่ยที่เราสามารถที่จะเอามาประประยุกต์ใช้งานได้นะครับ แต่ว่า เบื้องต้นเลยเนี่ยถ้าเราเข้าใจเรื่องของเพจนะครับ แล้วก็เราเข้าใจเรื่องของบล็อกเนี่ย ว่ามัน flexible นะครับมากเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไป ประยุกต์การใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ